ที่รอคอย BYD SEALION เดี๋ยวเราพาไปดูคันจริงไปดูเรื่องสเปคเรื่องดีไซน์ภายนอกกันดีกว่าว่าคันเนี่ยน่าสนใจอย่างไร Tesla Model Y Killer จริงหรือเปล่า เดี๋ยวรอการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในไทยอีกครั้งหนึ่งจะมาพร้อมรุ่นมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อน2ล้อนะครับทำความเร็วได้สูงสุดคือประมาณ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มอเตอร์คู่ขับ 4 530 แรงม้า มันคือ Seal เลย แต่หน้าตาก็จะดูใหญ่กว่า แล้วมันจะดูแบบภายในล้อเนี่ยดิสเบรกมีรูระบายความร้อน ยางที่ติดมาให้จากโรงงาน Michelin Pilot Sport EV หลายๆคนรอคอยรุ่นนี้กันมาเห็นไหมดูใต้รถกันหน่อยว่าแบตเขาเป็นไง Sealion เรามีเพื่อนร่วมช่องด้วยนะฮะ พอกดอัดคลิปนาถ่ายทันทีเลย ชิ้นกันชนตรงนี้ผมว่าเนี่ยเท่ ผมว่าเนี่ยสวยกว่า Seal อีก เพราะเป็นรถไฟฟ้าน้องเล็กที่ถ้าเกิดคุณอยากได้ไว้ใช้ขับสั้นๆ รุ่นนี้เปิดตัวที่จีนเนี่ยราคาอยู่ประมาณ 78,800 หยวนหรือประมาณ แล้วก็ช่องดักอากาศด้านล่างอ่ะประมาณแบบ เนต้าวีนั่นแหละ แต่ผมว่าทรงอันเนี้ยมันดูดี ดูด้านใต้ตัวรถดิ นี่เป็นคันจริงแล้ว ปีนี้เจอกันแน่นอน ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง cokey p ผู้ชมด้านข้างผมรุ่นอะไรเนี่ยที่รอคอยกันมานะครับ BYD Sealion นะครับมาแล้วแต่ยังไม่ได้เปิดขายยังไม่ได้เป็นเวอร์ชันไทยนะเขานำมาโชว์แล้วก็คาดการณ์คือปีนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะขายในไทยแน่นอนนะครับ รุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าพัฒนาพื้นฐานมาจากความเป็น Seal นั่นแหละ แต่ยกมาเป็นรถ SUV แล้วก็เรื่องของสเปคนะคาดการณ์ว่าจะมีทั้งตัว Standard Range นะฮะ Extended Range หรือว่าจะเป็นตัว Performance เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูคันจริงไปดูเรื่องสเปคนะครับ เรื่องดีไซน์ภายนอกกันดีกว่าว่าคันเนี่ยน่าสนใจอย่างไรนะครับไฟหน้าเป็นไงกระจังหน้าเป็นไงด้านท้ายเป็นไงนะครับเพราะว่าหลายๆคนรอคอยรถยนต์รุ่นนี้กันหลายคนเลยนะฮะเอาเป็นว่าก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้cokey p ด้วยนะครับและก็ที่ขาดไม่ได้เลย
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย IR Nano Technology กัน IR สูงสุดถึง 99%เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
และ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนที่ SIA นี่เดี๋ยวดูคันนี้เสร็จไปดูด้านข้างกันต่อด้วยเจ้าน้องเล็กนะครับอ่ะน่าสนใจอย่างไรวันนี้ไปชมกันเลยครับผม นี่ผู้ชมนะครับก็หลังจากที่หลายๆคนเนี่ยรอคอยการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในไทยนะครับ ต้องบอกกันเลยว่าตอนนี้ใกล้เคียงความเป็นจริงมากขึ้นไปแล้ว เพราะว่าในงาน motor show ครั้งนี้นะครับ BYD นำตัว Sealion มาโชว์กันนะครับรถยนต์คันนี้เนี่ยก็คือรถยนต์ SUV Performance ที่หน้าตาเนี่ยมาในลักษณะแบบน้อง Seal เลยนะครับสเปคสมรรถนะเนี่ยผมว่าจัดเต็มไม่น้อยเลยเพราะสเปคจากจีนนะแรงม้าสูงสุดประมาณ 530 แรงม้า แล้วเขาก็จะมีตัวเลือกทั้งตัวมอเตอร์เดี่ยวมอเตอร์คู่ สเปคการทำตลาดเนี่ยมันจะคล้ายๆกับตัว Seal นั่นแหละ แต่คันเนี่ยจะได้ความเป็นรถ SUV รถอเนกประสงค์ที่เพิ่มเติมการใช้งานที่มันหลากหลายมากยิ่งขึ้น ส่วนของตัว Sealion เนี่ยต้องบอกกันเลยว่า รุ่นนี้นะครับ มิติตัวถังเนี่ยเขาบอกว่าเป็นตัว Tesla Model Y Killer Tesla Model Y Killer จริงหรือเปล่า เดี๋ยวรอการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในไทยอีกครั้งหนึ่งนะ แต่บอกก่อนว่าปีนี้ได้เจอกันแน่นอนทาง BYD หรือ Lewe เนี่ยแจ้งมาแล้วนะครับในส่วนของตัว Sealion เนี่ย ที่ประเทศจีนเนี่ยก็จะชื่อตัว Sealion 07 แต่ในไทยไม่แน่ใจว่าจะมีคำว่า 07 ตามมาหรือเปล่านะครับ มิติตัวถัง dimension ของรุ่นนี้นะครับ ความยาวจะอยู่ที่ 4,830 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,925 มิลลิเมตร ความสูง 1,620 มิลลิเมตร แล้วก็ระยะฐานล้อหรือ wheelbase เนี่ย 2,930 มิลลิเมตรนะครับอ่ะถ้าเกิดหลาย ๆ คนนะฮะรอคอยรุ่นนี้มาบอกเลยว่าเก็บตังค์รอได้เลย ปีนี้ได้เจอกันแน่นอน ในส่วนของการดีไซน์ภายนอกเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้ผมพาชมกัน เพราะจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับที่มาโชว์ที่งาน motor show เนี่ยเขายังเปิดประตูไม่ได้นะ เขาเอามาโชว์แค่รูปลักษณ์ภายนอกแล้วเดี๋ยวผมจะเทียบ sizing ให้ดูว่า พอมาอยู่ในบูธอย่างเงี้ยคันเขาใหญ่ขนาดไหน ใครอยากมาดูคันจริงมาดูก็ได้ที่งาน motor show เลย ด้านหน้าบูธนะครับบูธ BYD นะ จะมีทั้ง Sealion แล้วก็นี่เลย Seagull ก็คือตัวรถ EV น้องเล็ก มาดูคันจริงกันได้ แต่รุ่นอื่นๆก็มีนะทั้ง Dolphin ทั้งตัว Atto 3 ที่เพิ่งเปิดตัว Extended ใหม่ ที่เป็นสีดำด้าน นะครับในส่วนของรุ่นนี้ผู้ชม Sealion เนี่ยผมแจ้งเรื่องสเปคกันนิดนึง จะมาพร้อมรุ่นมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ 231 แรงม้าทำความเร็วได้สูงสุดคือประมาณ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับเคลื่อน 2 ล้อนะฮะ 313 แรงม้าทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ 225 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ตัวแรงตัว performance มอเตอร์คู่ขับ 4 530 แรงม้า แรงสูงสุดเนี่ยนะครับได้ 225 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย เอาเป็นว่าเราพาไปเจาะลึกดีกว่า นี่หน้าตาเขาเห็นปะ หน้าตาเขาเหมือนตัว Seal ยกสูงขึ้นมาปะไฟหน้ากระโปรงหน้าเป็นอย่างนี้เลยนี่ ดูฝากระโปรง นี่ แล้วสีนี่ก็เหมือนตัว Seal นะ โลโก้ BYD อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณมองตรงๆเนี่ย มันคือ Seal เลย แต่หน้าตาก็จะดูใหญ่กว่า แล้วมันจะดูแบบเป็นรถใช้งานมากกว่านะครับ ช่วงไฟหน้าเป็น 2 โคมแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้คือไฟ Daytime Running Light ลักษณะตรงเนี้ยจะเหมือน Seal แต่ผมว่าเนี่ยใช้งานได้หลากหลายกว่านะครับ ชิ้นตรงนี้เป็นสี gloss black แต่ไม่ได้เจาะจริงเป็นพลาสติก เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับมีมาให้ทั้งหมด 4 ตำแหน่งนะฮะนี่ประมาณนี้เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้เรดาร์ด้านหน้ามีมาให้กล้องรอบคันมีมาให้ นะครับซึ่งลิ้นด้านหน้าเนี่ยอันนี้เป็นดำด้านแล้วก็มีสีเงินนะครับพร้อมกับลิ้นที่เป็นสีดำด้านแบบนี้นะฮะสังเกตไหมว่าตรงนี้คือตัวกล้อง กล้องด้านหน้าจุดติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียนนะครับแล้วก็เรดาร์มีมาให้คันเนี่ยระบบช่วยเหลือการขับขี่เนี่ยจัดเต็ม เนาะจัดเต็มเลยแล้วก็เรื่องของดีไซน์ด้านหน้าเสา A นะครับตัวลายล้อรวมไปถึงตัวแก้มข้างเนี่ย เขียน BYD Design นี่ตรงนี้เลยเป็นสี gloss black นะครับเหมือนเดิมตรงกระจกเนี่ยถ้าเกิดเป็นฝั่งคนขับเนี่ยก็จะมีตัว NFC มาให้นะครับความเป็นตัว SUV เนี่ย กรอบตัวนี้จะเพิ่มมาแล้วถ้าเป็น Seal เนี่ยเขาจะไม่มีเขาจะเป็นรถปกติแต่สังเกตไหมว่าตัวภายในล้อเนี่ยดิสเบรกมีรูระบายความร้อนด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สังเกตได้ว่าเขาคือตัวแรงคืออะไรยางที่ติดมาให้จากโรงงาน Michelin Pilot Sport EV สเปค 245 45 R20 นี่แบบนี้มีมาให้ ตัวลวดลายก็ล้อก็ใช้ได้นะ ในกรุเนี่ยคลุมมาดี แต่บอกก่อนว่าข้างในยังถ่ายให้ดูไม่ได้นะอันนี้คือพามาดูเบื้องต้นกันก่อนนะครับว่าเดี๋ยวได้เจอกันในไทยแน่นอน แล้วก็ความเป็นรถ SUV เนี่ยอันนี้ล็อกอยู่นะ เสา A สีเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็ด้านหน้ามีตัวกล้อง Wide Angle Camera ระบบช่วยเหลือขับขี่ต่างๆ จัดเต็มอยู่แล้วนะครับ ตามแบบฉบับใบปัดน้ำฝนเป็น twin blade นะฮะแล้วก็จะมีตัวที่ฉีดกระจกอยู่ตรงนี้ เนาะ อ่ะหลังคานะฮะเป็นตัวกระจก รวมไปถึงตัวกรอบหน้าต่างจะเป็นสี gloss black ทั้งหมดมือจับเนี่ยเหมือนตามแบบฉบับของ Seal ก็แหละนะเวลาปลดล็อกเนี่ยก็จะกางออกมา เวลาล็อกรถก็จะหุบเข้าไป คุณดูเส้นสายด้านข้างความเป็นตัว Sealion หลายๆคนรอคอยรุ่นนี้กันมาเห็นไหม ทรงดีนะเอาจริง Tesla Model Y Killer ได้ไหมเดี๋ยวรอให้ดูนะฮะ เดี๋ยวรอดูราคาพร้อมกันดีกว่า ทรงดีทรงดีเสา C เนี่ยจะล่าๆและเส้นสายด้านข้างเนี่ยชัดมาก ดูใต้รถกันหน่อยว่าแบตเขาเป็นไง Sealion ดีไซน์มาดีอยู่แล้วนะผู้ชม ต้องยอมรับว่ารถไฟฟ้าเนี่ยจากจีนนะครับ เรื่องการดีไซน์เรื่องของการจัดสรรตัวแบตอะไรเงี้ยเขาทำมาดีอยู่แล้ว พื้นเรียบเลย ล้อด้านหลังนะฮะดิสเบรกเหมือนกันนี่แล้วก็ยางก็คือ Michelin Pilot Sport EV ล้อใช้ได้นะครับ แต่ตัวกรุเนี่ย เราจะคุ้นหน้าคุ้นตากรุแบบนี้ที่มันแบบไม่ได้เต็มโป่งซุ้มล้อ นะครับคันนี้วิ่งมาแล้วด้วยนะเห็นป่ะเลอะเลย แต่ข้างในเนี่ยจะคลุมตัว วัสดุ soft touch นี่ใช้ได้ผมว่าสเปคจี๊ดเลย แล้วก็สปอยเลอร์ด้านหลังมีมาให้จากโรงงานแบบนี้นี่ลม flow ออกมาได้นะครับ มีไฟเบรกด้วยที่ 3 แล้วก็ช่องตรงเนี้ยสามารถให้อากาศ flow ได้จริง แต่เหมือนกันนะครับ Sealion ไม่แน่ใจนะครับว่านำมาในไทยจะเพิ่มเติมหรือเปล่าแต่ อันนี้สเปคที่มาจากจีนเนี่ยคือกระจก นะมีไล่ฝ้าแต่ไม่มีใบปัดน้ำฝนหลัง ตรงนี้มีสปอยเลอร์สีดำเพิ่มเติมเข้ามา ซึ่งผมคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นรุ่น Performance ถ้าไม่ใช่ตัว Performance ตัวเริ่มต้นเนี่ยน่าจะไม่มีชิ้นนี้ในการคาดการณ์ผมนะ ส่วนไฟท้ายเนี่ยก็มีเอกลักษณ์ความเป็นตัว Seal แหละ BYD Tech นะเป็นบาร์ยาวแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวคล้ายๆหยดน้ำเหมือน Seal เลย นะครับเป็นบาร์ยาวต่อกันโลโก้ BYD ขนาดใหญ่ตรงนี้นะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังเนี่ยมีมาทั้งหมด 4 ตำแหน่ง คุณดูด้านข้างตรงนี้ ไง เรามีเพื่อนร่วมช่องด้วยนะฮะพอกดอัดคลิปนาถ่ายทันทีเลย นะครับนะ บัมเปอร์ด้านล่างนะฮะก็จะเป็นดีไซน์ที่มีเว้าแบบนี้ แล้วก็ชิ้นกันชนตรงนี้ผมว่าเนี่ยเท่เนี่ยชิ้นตรงเนี้ย อันนี้คือตัว พลาสติกสี่ด้านมีเซ็นเซอร์มาให้นะครับตรงนี้คือไฟทับทิม ชิ้นตรงนี้ใหญ่มี diffuser มาให้ด้วย จุดติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียนแล้วก็ตัวกล้องมองหลังนะครับดูด้านใต้รถ นี่ การจัดสรร พื้นที่ใต้ตัวรถนะฮะเรียบออกมาแล้วก็จะมีตัวรีดอากาศด้วย ยังไม่รู้ว่าขับเป็นไงนะ แต่หลายๆคนบอกว่า feedback ไปว่าถ้าเกิด ช่วงล่างมาเนี่ยถ้ามัน firm กับ Seal อะได้จะดี เพราะว่า Seal เนี่ย พื้นฐานคือค่อนข้างจะ ยวบกับโยนไปนิดนึง ด้านหลังตรงของตัว Sealion นี่ถ่ายมาให้ดูแล้ว นะครับก็เบื้องต้นแล้วกันเพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับคันนี้เขายังไม่ได้เป็นรุ่นที่มาขายในไทยนะฮะคือเอามาโชว์ก่อนแล้วก็ภายในเนี่ยไม่ได้เปิดให้ดูด้วยติดฟิล์มดำด้วย อีกคันหนึ่งที่อยู่หน้าบูธก็คือตัวเจ้านกนางนวลน้อยนะฮะรถไฟฟ้าเหมือนกันแต่เป็นไซส์เล็กนี่คือด้านหน้าตรง Sealion นี่เป็นไง สวยอยู่นะ เอาจริงคือผมว่าเนี่ยสวยกว่า Seal อีก เพราะว่ารถพอมันใหญ่แล้วเส้นสายมันแบบมันชัดไง เออมันดูบึกดี นะครับ แม้ว่าเราจะถ่ายภายในไม่ได้แต่ผมพูดถึงสเปคให้ฟังหน่อยแล้วกันนะฮะว่า Sealion เนี่ยเขามีตัวเลือกอย่างไรบ้าง จริง ๆ แล้วเนี่ยที่จีนเนี่ยเขาจะมีการทำตลาดทั้งตัว Standard Range Extended Range แล้วก็ตัว All Wheel Drive Performance อย่างตัว Standard Range เนี่ยจะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวนะวางที่คู่ล้อหลังเป็นขับเคลื่อนล้อคู่หลังเนาะ230 แรงม้านะครับแล้วก็มาพร้อมชุดแบตแบบ CTB นะฮะ Cell to Body นั่นเอง แบตเขาจะอยู่ประมาณ 71.8 กิโลวัตต์อาวส่วนรุ่น Extended Range เนี่ยจะมาพร้อมมอเตอร์เดี่ยวแต่แรงม้าจะเพิ่มขึ้นมานิดนึง เป็น 313 แรงม้านะครับ พร้อมกับชุดวางแบตแบบ CTB Cell to Body เช่นเดียวกัน แบตเท่ากันนะฮะ 71.8 กิโลวัตต์อาวนะครับ ชาร์จไฟเต็มเนี่ย CLTC เคลมว่าวิ่งได้ประมาณ 662 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่คันนี้เนี่ยคาดว่าจะเป็นตัว All Wheel Drive Performance เพราะมันมีปีก wing หลังใช่ไหมมาพร้อมมอเตอร์คู่ 530 แรงม้า แบตก็เหมือนกันนะความจุแบตจะเยอะขึ้นมาหน่อย 87.04 กิโลวัตต์อาวชาร์จไฟเต็มเนี่ย คันนี้จะเคลมว่าวิ่งได้ประมาณ 602 CLTC นี่คือตัว Sealion นั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตัว Seagull กันต่อดีกว่าครับผม อีกคันหนึ่งผู้ชมน้องเล็กของเขาเจ้านกนางนวลน้อยแล้วเองนะฮะ หลายๆคนรอรุ่นนี้เพราะเขาบอกว่าเป็นรถไฟฟ้าน้องเล็กที่ถ้าเกิดคุณเนี่ยอยากได้ไว้ใช้ขับสั้นๆ ไม่ไกลมากและได้คุณภาพที่ดีเขาบอกว่ารอรุ่นนี้กันอ่ะหลักๆ รุ่นนี้เปิดตัวที่จีนเนี่ยราคาจะอยู่ประมาณ 78,800 หยวนหรือประมาณ 390,000 ไม่เกิน 400,000 สเปคของเขาเนี่ยก็จะมาพร้อมมอเตอร์ประมาณ 74 แรงม้านะฮะแรงบิดเนี่ย138 นิวตันเมตร คันเล็กเลยก็มีมาโชว์นะ อยู่ที่หน้าบูธเลย นี่ดูดีไซน์กันหน่อย อันเนี้ยน่าจะเป็นแบบคู่แข่งตรงๆเลยแบบ Neta V หรืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันว่าถ้าเกิดคุณอยากได้รถไฟฟ้าคันเล็ก ราคาย่อมเยาเนี่ยอาจจะต้องเป็นคันนี้ เพราะถ้าเกิดเป็น Dolphin เนี่ยมันจะประมาณแบบ 600,000อะไรขึ้นไปใช่ไหมแต่คุณภาพ range การวิ่งมอเตอร์มันก็จะแรงกว่า แต่นี่คือน้องเล็กจริงๆ ดูด้านหน้าดีกว่า นี่ไฟหน้า Daylight นะครับ นี่คือไฟหน้า นี่น่าจะเป็นไฟเลี้ยวนะ นี่คือโลโก้ BYD แล้วก็ช่องดักอากาศด้านล่าง นี่เป็นแนวยาว ทรงสวย นะครับล้อเป็นไง ล้อขนาดเขา ล้อเขาขนาดประมาณนี้นะครับ ไซส์กำลังแบบพอซุ้มล้อเลย ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับ เป็นสเปค 175 55 R16 ล้อ 16 นิ้วนะ กรุภายในก็เป็นพลาสติกขึ้นรูป แล้วก็คลุมนะฮะเป็นพลาสติกทั้งหมด ตัวถังด้านข้างเนี่ยจะเป็นทรงแบบนี้เลย อ่ะประมาณแบบ Neta V นั่นแหละ แต่ผมว่าทรงอันเนี้ยมันดูดี นะน่ารักดีนะฮะแล้วก็ตัวดิสเบรกมีมาให้ 4 ล้อดูไฟท้ายกันหน่อย นี่ไฟท้ายเป็นไงทรงด้านหลัง ผมว่าเนี่ยไว้ใช้แบบรับส่งลูกหรือว่าไม่ได้ไปไหนไกลอ่ะใช้ได้อยู่นะครับ ไฟท้ายเป็นบาร์ยาว นะแล้วก็ด้านหลังมีกระจกไล่ฝ้า ไฟเบรกด้วยที่3สปอยเลอร์ใบปัดน้ำฝนหลังไม่มี อันนี้ยังเขียน Build Your Dream อยู่นะ ฮะแล้วก็มีภาษาจีนอยู่เพราะเนี่ยยังเอามาโชว์เฉยๆ ยังไม่ได้เปิดขาย นี่ประมาณนี้ มาโชว์มาโชว์ นะครับ สีน่ารักด้วย ดูด้านใต้ตัวรถดิ นี่ ด้านใต้ตัวรถ คลุมมา ใช้ได้นะ แต่ผมว่ามันก็ยังพอเห็นอยู่นะ คืออย่างที่บอกว่าเขาคือรถเล็ก เรื่องคุณภาพเรื่อง material เนี่ยมันอาจจะสู้แบบ Seal Sealion อะไรไม่ได้หรอก นะครับ แล้วก็ดูด้านล่างตรงนี้ นี่ แต่ใต้ท้องรถเรียบอยู่สำหรับรุ่นนี้ แม้ว่าจะเป็นน้องเล็ก อ่ะหลักๆประมาณนี้ส่วนภายในเนี่ยก็จะเป็นจอเห็นปะ จอผสมกันนะครับ เปิดดูได้ไหมเปิดดูไม่ได้นะครับ พวงมาลัยก็จะเหมือนตัว Seal เหมือนตัว Dolphin นั่นแหละนะฮะดีไซน์ตัว BYD เขาจะมีเอกลักษณ์ของเขา ตัวเบาะตัวอะไร ผมว่าอันนี้น่าจะแบบไว้รับส่งลูกอะโอเคอยู่ นะครับ หรือว่าจะเป็นรุ่นนู้นมีมาโชว์เหมือนกันเบาไฟนะฮะก็คือรถ SUV หรือ ตรงกลางนะครับ U9 รถเขาเรียกว่ารถ hypercar sport car ของ BYD นะครับ แล้วก็ Seal หรือว่า Atto 3 หรือ Dolphin ก็มีมาโชว์ปกติ และนี่คือทั้งหมดของบูธ BYD ภายในงานครั้งนี้นะครับ หลักๆ โดยรวมประมาณนี้นะครับ นี่คือบูธ BYD ที่งาน Motor Show นะครับ มีไฮไลท์ที่หลายๆคนอยากชมมาโชว์กัน มาลองสัมผัสคันจริง แม้ว่าอาจจะไม่เข้าไปนั่งข้างในนะ แต่เห็นคันจริงแล้ว ปีนี้เจอกันแน่นอนนะครับ ก็หลักๆ โดยรวมประมาณนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้cokey P ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ